อาจารย์ที่สอน การผ่าตัดอ่ะเขาบอกมึงไม่ใช่หมอมึงมาผิดอาชีพ ผมหนีพ่อหนีแม่เป็นเด็กจรจัด
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะบ้านช่อง
สนามหลวง
เห็นบอกไปเก็บค่าคุ้มครองอะไรเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเลยเหรอ
เจ้าพ่อ
เราเรียนหนังสือไปด้วยเกเรไปด้วยเหรอ
ไม่เรียนอยู่ซ่อง
เป็น เป็นคนคุม
ก็เลยเห็นกระโดดลงน้ำ
เป็นหมอแล้วนะ
เป็นหมอแล้ว
<laughs>
หนึ่งต่อเจ็ดซัดมาแล้ว
ซิลหน่วยซิล
โอ้ หน่วยซิว
เจ็ดคน
เจ็ดคน
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
โอ้โหน้องคนเล็กที่เป็นเพื่อนสนิทของตีใหญ่
คนสุดท้อง
คนสุดท้อง